การเป็นนางงามในสมัยนี้เนี่ยหรือว่าการจะได้มงในยุคนี้ต้องมาพร้อมกับ ความฉลาดทาง อี คิว ทาง ไอ คิว ทาง เอ็ม คิว สารพัด Q ที่จะต้องเพิ่มเข้ามา
คิว
เขาจะเป็นผู้หญิงที่ smart มากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยตอบคำถามแบบน้องออนเนี่ยบนเวทีเนี่ยแค่นี้พอแล้ว แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ มูฟ กับออนนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยขอต้อนรับนะคะ พี่หนุ่มนันทพัฒน์เจิมจุติธรรมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้พี่หนุ่มพูดถึง moment ของการประกวดนางงามในแต่ละ ที่ผ่านมาพี่หนุ่มเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ว่าบริบทของการประกวดนางงามก็คือจะแตกต่างกันไปตามตามสภาพสังคมเศรษฐกิจตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะในอดีตเนี่ย
ค่ะ
การประกวดนางงามหรือว่านางงามระดับประเทศเนี่ยเราไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่เติมเข้าไปจนยุ่งยากมากมาย
ค่ะ ค่ะ
จุดประสงค์หลักนอกจากว่าจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยในการประกวดนางงามในระดับระดับนานาชาติประเทศอื่นๆ
นานาชาติ
ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Miss Universe สมัยนั้นก็จะมีมี Miss Asia Pacific หรือว่าเวทีอื่นๆอะไรเงี้ย Miss International ผู้หญิงในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีกฎบางกฎข้อบางข้อที่ถูกกำกับเอาไว้ เช่นใส่ hairpiece ไม่ได้
ค่ะ
ใส่ขนตาไม่ได้
ค่ะ
ใส่ถุงน่องไม่ได้
ค่ะ
ศัลยกรรมไม่ได้ ในยุคก่อนน้องออนอย่าลืมนะว่าการประกวดนางงามระดับประเทศเนี่ยมีแค่สองอัน ก็จะมีแค่นางสาวไทยกับ Miss Thailand World ไฟไม่มีเยอะอย่างนี้หรอก ไฟก็จะเป็นมาลังมาเลืองอยู่ตามมุมต่างๆ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะต้องทาหน้านางงามให้ขาววอก ถึงได้บอกว่า
ค่ะ
คุณหญิงคุณนายนายกเหล่านายกก็หน้าน้องออนเนี่ยถึงได้ไงเพราะหน้าเนี่ย พุ่งออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยหน้าต้องใหญ่ๆแน่นๆหน้าต้องเป็นกลมๆแป้นๆและแต่งหน้าขาวและ
อ่า และ
ผมใหญ่ฟาร่าใหญ่
อยู่แบบว่าร้อยเมตรก็เห็น
อยู่ย ร้อยเมตรต้องเห็นเพื่อจะให้กรอบหน้าเนี่ยชัดเด้งออกไปอย่างนี้ไง บางคนเขาเรียกทรงฟาร่าแบบนี้ว่าทรงพวงหรีด
เห็นภาพมาก ยีนแน่นมากต้องบอกว่ายีนแน่นมาก
แน่นมาก ยีปั๊บอัดสเปรย์ยีปั๊บอัดสเปรย์ เคยเห็นเขาทำ และอะไรลงตัวอีกลงเมเยอร์อย่างขาวเพราะว่าไฟน้อยไงต้องให้นางงามเนี่ยดูบนเวทีเนี่ยผ่องที่สุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ ดูผุดผ่องเป็นยองใย
ใส่สบายเฉียงหรือว่าถ้าเป็นทางเหนือก็จะใส่อย่างนี้นะเขาเรียกผ้าอะไรเกาะอก
อ่าเกาะอกเกาะอกผ้าแถบ
พออยู่ข้างบนนี่ต้องขาวจากคอขึ้นมาถึงหน้าเนี่ยเมเยอร์มันไม่ใช่แค่นั้น
ค่ะ
มันจะมาเลอะเอาตรงขอบชุดว่ายน้ำด้วยถูกไหม
อ่ะใช่ค่ะใช่
เลอะออกมาจนถึงชุดว่ายน้ำแล้วเวลาเหงื่อออกอะ
ใช่ ก็เป็นคราบเป็น
มาเป็นท่าเป็นทางไง
นะ
ข้างๆรู้เลยว่ามาจากฉะเชิงเทราทำไมข้างๆมีแปดริ้วไอ้ริ้วเนี่ย ริ้วริ้วจากเหงื่อไหลลงมาเนี่ยข้างละสี่ริ้ว <laughs> มาจากแปดริ้ว เวลาอาบน้ำพื้นนี่เป็นไง
สีชมพู
<laughs> ยุคนี้ไม่ทำแล้ว ยุคนี้ไม่ทำแล้ว
อืม
คือพี่อยากจะบอกงี้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่เขาก็สวยกันตามตามตามสภาพ
ค่ะ
ก็จะมีบางคนยังมีความรู้สึกว่าขาวเท่ากับสวยใช่ไหมสำหรับพี่ไม่ใช่ละแล้วก็ผู้หญิงในยุคนี้ก็จะบอกว่าขาวเท่ากับสวยก็ไม่ใช่แล้วเขาสามารถจะสวยได้ในแบบที่เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงผิวคล้ำก็จะสวยได้ในผิวที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นเวทีระดับประเทศที่จะไปประกวดต่างประเทศเนี่ยจับยีผมแบบฟาร่าไหม
ค่ะ เดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้วเพราะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ก็รวบรวบรวบแล้วเป็นผูกจุกบ้างอะไรบ้าง
เป็นหางม้าเป็นอะไรแล้วก็
ทำเป็นก้อนอึอยู่ข้างบนบ้างเขาเรียกก้อนอะไรอ่ะ
ดังโงะดังโงะอ่า
เออทรงผมที่เป็นก้อนๆอยู่ข้างบนเล็กๆมวยเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช่ดังโงะดังโงะ แล้วก็ปล่อยผมยาวไดตรงปกติ
ปล่อยผม เออไดตรงนี้จะเยอะมากบางคนก็จะรวบมวยต่ำแล้วแต่
ค่ะ
ก็คือมีความทันสมัยมากขึ้นใบหน้าก็จะเป็นหน้าใหญ่ๆก็ไม่มีแล้วหน้าใหญ่ๆก็
ค่ะ เพราะว่าโบท็อก
โบท็อกช่วยได้ตาไม่สวยกรีดเป็นสองชั้นได้จมูกไม่สวยงัดไม่สวยก็งัดให้โด่งได้
ค่ะ ค่ะ
หน้าใหญ่เท่าพิซซ่าก็ตีให้หน้าเล็กลงมาก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ใช่เพราะเป็นยุค
หน้ากลมเป็นส้มตำถาดก็ทำให้เรียวสวยได้อย่างเงี้ย คือสมัยเนี้ยการทำศัลยกรรมเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามอะไรบนเวทีการประกวดนางงามเดี๋ยวนี้กรรมการก็ไม่ถือละ
ค่ะ อืม อ่ะ
ก็จะเห็นผู้หญิงยุคใหม่
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ซึ่งแตกต่างภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า totally totally different ก็คือ แตกต่างกับยุคสมัยก่อนแบบกลับด้านไปอีกเลยอย่างโดยสิ้นเชิงเลยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาจะเป็นผู้หญิงที่
สิ้นเชิงอ่า
smart มากขึ้นและ และสมัยก่อนเนี่ยตอบคำถามแบบน้องออนเนี่ยบนเวทีเนี่ยแค่นี้พอแล้วแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยต้องมาตีความกัน
ค่ะ
เวลาเขาซ้อมตอบคำถามกันเนี่ยต้องตีความกัน
อ๋อ ค่ะ
คนนี้ตอบได้แค่นี้ ยังไม่พอครูก็จะบอกยังไม่พอต้องอีกต้องออกมาอีกเค้นออกมาอีก
ค่ะ
ต้องฉลาดมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่าบริบทของเวทีการประกวดนางงามที่ต่างประเทศเนี่ยเขาให้ผู้หญิงเนี่ย
ได้แสดง
ได้แสดงทัศนวิสัยต้องมาพร้อมกับ ความฉลาดทาง อี คิว ทาง ไอ คิว ทาง เอ็ม คิว สารพัด Q ที่จะต้องเพิ่มเข้ามา
ทุกคิว อืม
ใช่แล้วก็นางงามจะต้องมี skill ต่างๆมากขึ้น
ค่ะค่ะ
การเป็นนางงามในสมัยนี้เนี่ยหรือว่าการจะได้มงในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและนางงามสมัยนี้ต้อง strong ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใจไม่แข็งจิตไม่จิตไม่มั่นเนี่ยอยู่ยาก
อยู่ยาก
เพราะวิพากษ์วิจารณ์กันแรงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มักจะบอกอย่างนี้เสมอว่าสำหรับคนที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแฟนนางงามที่วิพากษ์วิจารณ์นางงามแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะคิดอย่างนี้ว่าการประกวดนางงามเนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังมองอยู่บนเวทีเนี่ยก็คือความงดงามเวลาที่เราดูไปเนี่ยเราก็พัฒนาจิตใจเราให้งามตามสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ดูนางงามอย่างมีความสุขดูอย่างดูอย่าง คิดว่าผู้หญิง สี่สิบ คน หกสิบ คนที่อยู่บนเวทีเนี่ยเป็นเพื่อนเราเป็นน้องสาวเราแล้วเราให้กำลังใจเขาทุกๆคนเพราะว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนเวทีแล้วมองลงมาแล้วเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยเขาว้าเหวนะต่อให้มีความมั่นใจแค่ไหนก็แล้วแต่เขายืนอยู่คนเดียวบนเวทีเขาต้องการกำลังใจพี่คิดว่าการส่งกำลังใจให้ผู้หญิงทุกๆคนบนเวทีเนี่ยเป็นเรื่องที่งดงามมาก
ค่ะ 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 ค่ะ